สวัสดีครับ สวัสดีรอบที่ 2 ของวันนะครับ ก็มี FC บอกว่าช่วยรีวิว New Holland ให้ดูหน่อยนะครับ ตัว TT 3.50 พัดนะครับเซลอ้วนจะเน้นเอาตัวพัดเข้ามานะครับ คุณลูกค้าใครที่มองหา New Holland อยู่ตัวพัดคือตัวล่าสุดนะครับTT 3.50 พัดนะครับ ตัวล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นรถปี 6667 นะครับ ปีใหม่สภาพก็จะใหม่นะครับ ลูกค้าใช้ก็ใช้อีกยาวๆเลยนะครับ สภาพก็จะดีทุกคันนะครับ สภาพก็จะสวยทุกคันนะครับTT เซเว่นมีอยู่ทั้งหมด 4 คันตอนนี้นะครับTT 3.40 พัด 1 คัน TT 3.50 พัด อีก 3 คันนะครับชั่วโมงงานนะครับก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับ คันขวามือสุดนี้คือ900 ชั่วโมงงานรถปี 66 นะครับ เสียอ้วนขายอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ ดุมล้อสีดำนะครับ กระทะโทษทีนะครับ กระทะล้อสีดำดุมสีแดงนะครับ เวทถ่วงล้อสีแดงนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นแบบตกแต่งพิเศษนะครับ เป็นล้อดำนะครับ หรือไม่ชอบเดิมๆนะครับ เป็นล้อสีขาวนะครับ เวทถ่วงล้อสีขาวดุมสีดำนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ กระทะขาว ดุมดำมีอยู่ 2 คัน ล้อดำ <laughs> ก็มีอยู่ 1 คันนะครับอยากได้เป็นดุมสีดำกระทะสีดำหรือว่า ล้อขาวนะครับ สั่งได้ครับ เก็บงานให้นะครับตรวจเช็คให้นะครับ ราคานะครับไม่แรงนะครับไม่แรงเทียบกับปีที่ เขายังใหม่อยู่ครับสภาพที่ยังใหม่อยู่นะครับ ถือว่าราคาไม่ค่อยแรงนะครับ เสี่ยอ้วนขายนะครับ TT 3.50 พัดนะครับตัวพัดเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ 490,000 บาท 540,000 บาท 530,000 บาทนะครับ ราคาไล่ๆกันนะครับ เป็นรถปี 67 2 คัน เป็นรถปี 66 1 คัน ชั่วโมงงานนะครับ900 400 แล้วก็ 200 กว่า แล้วก็อีกคันนี้ก็เป็น TT 3.40 นะครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ 400 FC จะถามว่ารถพร้อมใช้ไหม ไม่ต้องสงสัยว่าพร้อมใช้ไหมนะครับ ดูจากชั่วโมง ดูจากปีนะครับ พร้อมใช้แน่นอนนะครับ รถไม่ช้ำแน่นอน ดูผานนะครับที่ติดมากับรถนะครับ คันนี้ 400 ชั่วโมงงานปี 67 ผานใบเต็มนะครับโครงผานสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ แล้วก็อย่างอีกคันนี้ก็เหมือนกัน 200 กว่าชั่วโมง ผานเต็มนะครับ โครงผานสวยไม่มีตำหนินะครับ สภาพก็จะสวยๆเหมือนกันนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะครับ อ่ะโทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือ 2 ครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับใครที่สนใจเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ ใครที่สนใจนะครับเป็นนิวฮอลแลนด์เป็นจอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์395,000 บาทนะครับเซลล์อ้วนจะบอกราคาทุกคันนะครับ เป็นตัวเลือกเป็นเขาเรียกว่าประกอบการตัดสินใจนะครับ ซื้อรถแทรกเตอร์1คัน จะมาดูรถ จะมาซื้อรถนะครับ จะมีราคาเบื้องต้นให้ ครับเพราะว่าลูกค้านะครับ ไม่ต้องขับรถมาถึงแล้ว มาเจอราคาที่ไม่เขาเรียกไม่ถูกใจนะครับ อยากให้ลูกค้าได้ ราคาที่ตั้งแต่ก่อนซื้อเลยนะครับ ราคาตั้งแต่ก่อนซื้อเลย <laughs> คันไหนที่มันถูกคันไหนที่ราคาลูกค้ารับได้ ปีค่อนข้างใหม่ ราคาไม่แรงมากก็อุดหนุนกันไป นะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้ว โอ้โหราคากับสภาพไปคนละเรื่องเลย <laughs> ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับเซลล์ว่าก็จะแจ้งราคาเลยนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อทุกคนก็จะได้ มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับ 094 706 4430 นะครับ รถแทรกเตอร์มือ 2 จัดโปรทุกคันนะครับ อยากได้ราคาพิเศษกระซิบมา เซลล์อ้วนจัดให้นะครับ อยากได้ราคาพิเศษ แจ้งมาเซลล์อ้วนลดให้นะครับ วันนี้ขายไป1คันครับ เป็น FC ทางกาฬสินธุ์นะครับ มาถึงก็อุดหนุนไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางกาฬสินธุ์มากๆนะครับ แล้วก็ FC ท่านไหนที่อยากได้รถสวยๆนะครับคูโบต้ายันมา นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียร์ครับแจ้งเข้ามานะครับคูโบต้ายันมามีระบบไฟแนนซ์ให้ ดาวต่ำๆที่ 50,000 ได้0 บาทได้ นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียร์ หรือรถบางคันนะครับ ลูกค้าต้องดาวเยอะหน่อยนะครับ คุยกับเสี่ยอ้วนว่ามีงบประมาณเท่าไหร่ ถึงจะผ่อนได้นะครับ เพราะว่าบางคันเสี่ยอ้วนจัดให้เองนะครับ ก็ต้องการเงินที่ลูกค้าดาวเยอะหน่อยนะครับ เอามาหมุนในกิจการนะครับ <laughs> ให้ลูกค้าผ่อนไปหมดก็ไม่มีเงินซื้อคันใหม่มาขายนะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับ FC ที่บอกว่าช่วยรีวิวนิวฮอลแลนด์ให้ดูหน่อย <laughs> ไม่ต้องรีวิวละเอียดครับ รถสวยแน่นอน รถปี 6667 นะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยรวยเฮงๆ ครับ สวัสดีครับ